ครับเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ เมื่อวานนะครับเราได้พูดกับทางอาจารย์อับดุลชะกูร บินชาฟีอีเดนอะหลากหลายทัศนะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานของท่านนะครับ ซึ่ง มากมายจนกระทั่งว่าจำกันไม่ได้นะครับ ว่างานชิ้นไหนเขียนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ วันนี้เราก็มาต่อจาก
เมื่อวาน
เมื่อวานนะครับเมื่อวานทิ้งท้ายไว้ว่า งานที่ อาจารย์ประทับใจมากที่สุดก็เป็น งานชิ้นแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เหมือนเราได้ลูกคนแรกรู้สึกว่าภูมิใจมากๆ
ครับ
กับงานชิ้นนั้นก็เหมือนกันนะครับ พอจำได้ไหมครับว่า งานชิ้นนั้นเนี่ยนะครับ พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร สะท้อนปัญหาเกี่ยวกับอะไรนะครับ
สะท้อนเกี่ยวกับการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยสันติวิธีแต่ผมเน้นก็คือว่าการพูดคุยการเจรจา
ครับ ครับ ครับ
จากทุกฝ่าย
ครับ
ทุกคน
ครับ
ทุกภาคประชาสังคมคนเล็กคนโตหรือ NGO หรือแม้กระทั่ง
ครับ
กลุ่มที่เขามองว่าเป็นพูโลบ้าง
อ่า
EBRN บ้างอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็หน่วยงานของรัฐ
ครับ
มาคุยมันวางบนโต๊ะเลยว่าท่านจะต้องการอะไร
อ่า
เพราะว่าจุดหมายปลายทางทั้งหมดต้องการความสันติสุข
ครับ
ความอยู่ดีกินดี
ครับ
ของคนพื้นที่
ครับ
นะครับแล้วก็ สิ่งเหล่านี้เนี่ย หลังจากที่ บางยังไม่ได้การตอบรับ
ครับ
นะครับผมก็ อย่างที่กล่าวไว้ก็คือว่าทำงานลงพื้นที่
ครับ
กับสถาบันปกเกล้า
ครับ
สอบถามชาวบ้าน
ครับ
แต่ละพื้นที่
ครับ
สอบถามกลุ่มอาชีพต่างๆว่าเขาจะเอาอย่างไง
ครับ ครับ
นะครับผมคิดว่า ถึงแม้ว่ารัฐไม่ตอบรับแต่ว่าองค์กรทางวิชาการเนี่ยสถาบันปกเกล้ากับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เข้ามาเล่นเพื่อรองรับ
ครับ ครับ ครับ
งานวิชาการเนี่ยผมว่าเป็นข้อมูลที่เป็นเชิงลึกที่ดีมากนะครับ
ครับ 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 ครับรัฐอาจจะไม่คล่องตัวในการทำงาน
ใช่
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้
ถูกต้อง
อาจจะเชื้อเชิญหน่วยงานที่เป็นกลางนะครับ
ครับ
ที่พี่น้องประชาชนมีความน่าเชื่อถือนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็มาจัด นั่งโต๊ะกลมกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ให้ทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมพูดคุยนะครับ นอกจากบทความที่ลงในหนังสือพิมพ์แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ผลงานชิ้นอื่นๆที่เป็นรูปแบบของหนังสือนะครับ
ครับ
งานชิ้นใดนะครับที่อาจารย์ประทับใจมากที่สุด และก็เหตุผลอะไรนะครับ
ถ้าประทับใจมากที่สุดก็คงจะเป็นหนังสือเล่มแรกอีกเช่นกัน
ครับครับ
ก็คือหนังสือตัวนี้นะครับฝ่าวิกฤตชายแดนใต้ในสายตาของอุสตาด
ครับผม ครับผม
ซึ่งได้รับความกรุณาจาก รองศาสตราจารย์ดร.จรัญ มรุดินเนี่ยช่วยเป็นบรรณาธิการช่วยตรวจสอบอะไรให้แล้วก็มติชนนี่
ครับ อ่า ครับ
นำไปลงเพราะว่ามติชนนี่ถือว่าเป็นสำนักพิมพ์ที่มีคุณภาพอยู่แล้ว
ครับ ครับ เนื้อหาของหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
สะท้อนอะไรครับ
สะท้อนหนึ่งก็คือวิถีชีวิต
ครับ
ว่าอิสลามคิดอย่างไร
ครับ ครับ
สองความมลายูวิถีวัฒนธรรมมลายู
ครับ ครับ
มีอะไรบ้าง
ครับ
นั้นคำว่าอิสลามกับมลายูผูกโยงกันอย่างไร
ครับ
นะครับแต่อย่างนั้นก็คือท้ายสุดก็คือจะพูดถึงว่าแนวทางการแก้ปัญหา
ครับ
ก็พยายามเชื่อมว่าท่านศาสดาในคิดอย่างไร
ครับ
นะครับท่านศาสดาใช้วิธีการแก้ปัญหาอย่างไรเราจะ เขาเรียกว่าบูรณาการหรือว่าจะปรับปรุงอะไรยังไงกับวิถีชีวิตตรงนี้จะแก้กันอย่างไรนั่นหนังสือเล่มที่ 1นะครับปัญหาและทางออกผู้ที่รับผลกระทบโดยตรง
ครับ ครับ
นะครับเล่มที่2ก็เขียนคล้ายๆนั้นแต่ว่าผ่านงานวิจัย
ครับ
ก็คือลงวิจัยว่า ก็คือวิกฤตชายแดนใต้ใครว่าแก้ไม่ได้ตั้งแต่บทที่1 บทที่2บทที่3พูดถึงสภาพสังคมแล้วก็การเก็บรวบรวมข้อมูล
อืม ครับ ครับ
คล้ายๆงานวิจัยแต่มาเรียบเรียงเป็นหนังสือ
ครับ ครับ
นะครับ เล่มที่3เนี่ยนะครับอยู่ข้างในก็คือพูดถึง
ครับ
แนวคิดการจัดการศึกษา
ครับ
ของจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ที่เหมาะสมจะเป็นอย่างไร
ครับผม
ซึ่งสอบต.นี่เอาไปพิมพ์
ครับ
เล่มที่4ผมพยายามไม่ทิ้งคำว่าอุสตาด
ครับผม
อันนั้นคือพูดถึงวัฒนธรรมมุสลิมไทย
ครับ
และก็โดยเฉพาะจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ก็เป็นบทเป็นบท
ครับ
นะครับนั่นก็ 4-5 เล่มที่เขียนไว้นะครับ
คืออาจารย์เนี่ยเป็นผู้ที่มีลักษณะพิเศษก็คือว่า อาจจะมองในมุมของอุสตาดก็ได้
ครับ ครับ
มองในมุมของอาจารย์ก็ได้
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอุสตาดก็ถูกแปลเป็นอาจารย์
ถูกต้อง
แต่ว่าในความรู้สึกของพี่น้องประชาชนใน3จังหวัดเนี่ย เขาอาจจะมองอุสตาด ไปอีกมุมหนึ่งนะครับอาจารย์ช่วยแยกแยะนิดหนึ่งคำว่าอุสตาดกับอาจารย์ในมุมมองของอาจารย์เองนะครับว่า
ครับ ครับครับ ที่จริงถ้าดูในแง่ของความหมายนะครับอุสตาดกับอาจารย์ก็หรือว่าครูนี่
คนเดียวกัน
ความหมายเดียวกันเพราะอุสตาดเป็นภาษาอาหรับ
เดียวกันครับ ครับ
เพียงแต่ว่า นิยามศัพท์เฉพาะ นะครับนิยามศัพท์เฉพาะที่นี่กับอุสตาดคือจะมองก็คือคนที่มีศาสนา
ครับ
เรียนศาสนา
ครับ
นะครับเรียนศาสนาเสร็จแล้วก็มาสอนหนังสือ
ครับ
ระดับต่ำกว่าโต๊ะครู
ครับ
คืออุสตาดครับ
ครับหมายความว่าเน้นในเรื่องของศาสนวิถี
ครับ
นะครับการแต่งกายก็ควรจะสอดคล้องสอดรับกับบุคลิกภาพ
ครับ ครับ ครับ
ของ
ครับ
เหมือนที่ว่าเนี่ยแหละครับก็คือ ใช้คล้ายๆกับโต๊ะครูนะครับเป็นผู้ช่วยโต๊ะครูอะไรก็ว่าไปนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่มันจะมีบทบาทอีกบทบาทหนึ่งของอาจารย์ก็คือว่าความเป็นอุสตาดแล้วก็ความเป็นอาจารย์เนี่ยนะครับซึ่งในตัวของอาจารย์เองเรียกได้ทั้งสองอุสตาดก็ได้
ครับ ครับ
เรียกอาจารย์ก็ได้นะครับอยากจะให้คำนิยามนิดหนึ่งเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าอาจารย์กับอุสตาดนี่มันแตกต่างกันยังไง
ครับคำนิยามที่อุสตาดเนี่ย
ครับ
กับอาจารย์เนี่ยถ้าแปลตามศัพท์ก็คือมีความหมายเดียวกันแปลว่าครูแปลว่าอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะอุสตาดเป็นภาษาอาหรับ
ครับ
แต่เฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ครับ
คำว่าอุสตาดเนี่ยคำนิยามนี้ถูกเจาะจงก็คือครูที่มีภูมิรู้ด้านศาสนาอิสลามและก็มาสอนวิชาที่เกี่ยวกับศาสนาอิสลาม
ครับครับ ครับ
สอนภาษาอาหรับ
ครับ
สอนวิชาต่างๆที่เกี่ยวกับหลักสูตรอิสลามศึกษา
ครับผม
นะครับ
บุคลิกภาพก็ อาจจะดู
ก็จะมีบุคลากรดูเคร่งในศาสนา
อ่า
นะครับแต่ว่าก็มีระดับที่ต่ำกว่าโต๊ะครูโต๊ะครูนะครับ
ครับ ครับผม
พอผมไปสอนที่มหาวิทยาลัยทักษิณกับวิทยาชุมชนก็เรียกอาจารย์นะครับ
เขาเรียกอาจารย์นะ ครับผม ทีนี้ในบทบาทที่หลากหลาย
ครับ
ไปสอนมหาวิทยาลัยก็ถูกเรียกว่าอาจารย์
ครับ
พอมาสอนที่โรงเรียนที่นี่นะครับโรงเรียนจริยธรรมศึกษามูลนิธิตรงนี้ก็ถูกเรียกว่าเป็นอุสตาด
ครับ ศึกษามูลนิธินะครับ ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทที่หลากหลายนะครับทีนี้นอกจาก บทความทาง วิชาการที่ลงหนังสือพิมพ์แล้ว
ครับ
หนังสือนะครับที่สะท้อนนะครับออกมาเป็นแนวความคิดต่างๆแล้วนะครับ ยังมีผลงานอื่นๆอีกไหมครับ
ผลงานอื่นๆก็น่าจะเป็นพวก ซีดี
ซีดีใช่ไหม
นะครับที่สอบต.ทำเป็นตอน100 ตอน
เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
เกี่ยวกับมุสลิมกับสันติภาพ
ครับผม
แล้วผมก็ทำเป็นตอน
ครับ
ละ3 นาที3 นาที
ครับ
100 ตอน
ครับ
นะครับก็เอาภาคประชาสังคมเอาแต่ละคนนี้ที่ทำงานในชุมชนมุสลิมเนี่ย
ครับ
มาพูดคุย
ครับ
ช่วงแรกจะให้ concept ว่าอิสลามคืออะไรก่อน
ครับ
นะครับแต่งั้นก็ความเป็นจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
อย่างนั้นก็คือที่เขาลงไปสัมผัสในเรื่องที่ผมทำบ้างอะไรบ้างเรื่องเอดเรื่องอะไรพวกนี้เรื่องวิถีชีวิตอะไร
ครับ ครับ
แล้วก็ให้เขามาสะท้อน
ครับ
นะครับทั้งหมด100 ตอน
ครับ
100 ตอนน่าจะ ได้ฟังบ้างแล้วใน3-4จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เขาออกไปรายการนั่นประเด็นอันที่สองก็คือคุตบะห์
ครับผม คุตบะห์นะครับ
นี่ก็ทำเป็นรูปซีดีว่าเพื่อให้เขาได้เรียน ได้ศึกษา
คุตบะห์นี่หมายถึงว่าการเทศนาธรรมในช่วงวันศุกร์เนี้ย
การเทศนา ช่วงวันศุกร์ก็คือเราอัดเป็นซีดีว่ารูปแบบเป็นยังไงเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
concept นี้เราก็ใส่กับ คุตบะห์เกี่ยวกับมุสลิมกับสันติภาพ
ครับ
นะเป็นทั้งภาษาไทยและก็เป็นทั้งภาษามาลายู
ครับ
นะครับ
ครับในมุมมองของอาจารย์เองนะครับในเรื่องของการจัดการศึกษาที่เหมาะสม
ครับ
ใน3จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยนะครับควรจะเป็นอย่างไร
ครับ ผมในจังหวัดชายแดนผมถือ3 concept ที่1ความเป็นวิถีชีวิตจังหวัดชายแดนภาคใต้
อ่าฮะ ครับ ครับ
นะครับอันที่2ที่มันใหญ่ขึ้นที่มันครอบ
ครับ
ก็คือความเป็นมาลายู
ครับ
อันที่2ก็คือความเป็นอิสลาม
ครับ
นะอิสลามซึ่งมันใหญ่กว่า
ครับ
อันที่4ก็คือว่า ความเป็น global
ครับ
โลกที่เราต้องอยู่โลกใบนี้
ครับ ครับ
และสังคมที่มันพหุสังคม
ครับ
เพราะฉะนั้นการจัดการศึกษาทำอย่างไรวิถีชีวิตเนี่ย ความเป็นมาลายูไม่ทอดทิ้งความเป็นอิสลามก็ไม่ทอดทิ้งและสามารถปรับปนให้เข้ากับยุคโลกาภิวัตน์ได้นะครับตัวนี้3ตัวนี้ถ้า
ครับ ครับ ครับ
หากว่าสามารถจัดการได้
ครับ
ดีมากส่วนที่2ก็คือว่าผมยังมองว่า
ครับ
โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม
ครับ
กับปอเนาะนี่
ครับ
มันมีดีคนละแบบ
มีจุดแข็ง
จุดแข็งคนละแบบ
ครับ
โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามนี่เด็กเข้ามาอยู่แค่6 ปี
ครับ
เขาต้องการก้าวไประดับมหาวิทยาลัย
ครับ
หรือทางด้านศาสนามาระดับศาสนาเพราะฉะนั้น6
ครับ
ปีก็ควรจะจัดการอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่บอโนนี่ก็คือเป็นคลาสสิกสถาบันคลาสสิกในหลวงของเราเนี่ยนะครับก็ท่านก็ ให้พระราชดำรัสอย่างชัดเจนอยู่แล้วว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนานะครับเพราะฉะนั้นเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเนี่ยปัญหาอยู่ที่การปฏิบัติ อีกส่วนหนึ่งก็คือปัญหาเราไม่ได้ทำทุกภาคส่วน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจเข้าถึงพัฒนานี่จะต้องทำทุกภาคส่วนตั้งแต่รัฐ ประชาชนรากหญ้า องค์กร ท้องถิ่นท้องที่ผู้นำจิตวิญญาณ หรือแม้กระทั่ง NGO ต่างๆนะครับหรือผมมองว่า จากฝ่าย ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเนี่ยจะ บรรลุได้ก็ โดยความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายนะครับผมว่าชัดเจน
ทีนี้ ในปัจจุบันนะครับ
ครับ
อาจารย์คิดว่าความเหมาะสมของลูกหลานมุสลิมของเราเนี่ยนะครับเราควรที่จะเลือกเรียน ในรูปแบบใดที่เหมาะสมกับพื้นที่ตอนนี้กับสถานการณ์ตอนนี้กับความเจริญที่มันไหลทะลักเข้ามาในตอนนี้
คือเป็นที่น่าเสียดายเราไม่มีคนที่แค่คุมนโยบายจัดการว่า
ครับ
บุคลากรของเราในคนจากชายแดนใต้มีจำนวนเท่าไหร่
ครับ
จะเป็นแพทย์เท่าไหร่
ครับ
จะเป็นวิศวะเท่าไหร่จะเป็นช่างนู้นช่างนี้เท่าไหร่จะเป็นเกษตรกรเท่าไหร่จะเป็นนักการศาสนาที่สามารถฟัตวาได้จำนวนเท่าไหร่จะเป็นตุอิหม่ามเท่าไหร่ ถ้าสามารถมีตรงนี้ได้เนี่ยนะครับงั้นกระบวนการจัดการนี่ก็ต้องใช้วิชาการ ใช้การรีเสิร์ชใช้การวิจัยเข้ามาจัดการนะครับตอนนี้มันคล้ายๆมันสเปะสปะอยู่เพราะฉะนั้นพอเด็กจบม.6 เสร็จแล้วมันคล้ายๆเป็ดนะอันนี้ก็เป็นบ้างนิดนึงอันนี้ก็ เป็นบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องการนักคิด ที่มาบริหารจัดการ
ครับ คำถามสุดท้ายนะครับอยากจะให้ อาจารย์ได้ฝากไปยังรัฐบาล นะครับว่า อาจารย์อยากจะขอให้รัฐบาล ช่วยเหลือหรือสนับสนุนเรื่องใดบ้าง
ครับ ผมมองว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับงบประมาณที่มากมาย
ครับ
ที่ลงมาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ขอบคุณทางรัฐบาลนะครับแต่ปัญหาก็คือว่าทำอย่างไรให้งบประมาณตัวนี้ ถูกตัดสิน
ครับ
นะครับทั้งงบทั้งวิธีการจัดการนะครับทั้งการมีส่วนร่วมจากคนพื้นที่มากที่สุด รัฐบาลนี้ ในยุคประชาธิปไตยนี้ก็เรียกคอยสนับสนุนและก็ภาระของรัฐบาลก็จะน้อยลงนายกก็จะมีเวลาทำงานอย่างอื่นมากขึ้นครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือแนวคิด นี่คือชีวิตนี่คืองานนะครับของผู้ชายคนหนึ่งที่ มีความมั่นใจในตัวเองนะครับแล้วก็เป็นบุคลากรอันสำคัญนะครับของพี่น้องชาวใต้ของเรานะครับนามอาจารย์อับดุลชะกูรเบนชะฟีดินอะนะครับน่าเสียดายเหลือเกินวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับเราทั้งสองต้องขออำลาแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์สำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ